นายวราวุธศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยนายโชคชัยวิเชียรชัยยะ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้บริหารและทีมพม.จังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบทุ่นระเบิดพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณช่องบก อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยนายวราวุธกล่าวว่าตนและคณะได้ประชุมหารือกับทีมแพทย์เพื่อวางแผนการช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บ จากนั้นได้เยี่ยมพูดคุยให้กำลังใจ และมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้น อีกทั้งได้พูดคุยให้กำลังใจกับครอบครัวทหาร และที่สำคัญได้มอบกายอุปกรณ์ขาเทียม Dynamic sPace นวัตกรรมของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพม.เพื่อช่วยเรื่องการเคลื่อนไหวในการดำรงชีวิตให้ใกล้เคียงกับคนทั่วไปได้มากที่สุด ผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้โครงสร้างมีความยืดหยุ่นและมีความแข็งแรงสูง ตลอดจนมีน้ำหนักเบา บริเวณฝ่าเท้าออกแบบให้มีร่องเจาะเป็นแนวยาว เพื่อให้การบิดตัวของฝ่าเท้าส่งผลให้เกิดการหมุนบิดได้ ห้าถึงหก องศา ทำให้เกิดเสถียรภาพในการเดินบนพื้นที่ขรุขระ จังหวะที่เท้าสัมผัสพื้นสามารถปลดปล่อยพลังงานออกมา ในจังหวะก้าวเท้าไปข้างหน้า บริเวณส้นเท้าและฝ่าเท้า ประกอบเข้าด้วยกันตรงด้านหน้า ทำให้เกิดการรับภาระแยกกันระหว่างฝ่าเท้าและส้นเท้าในวงจรการเดินนอกจากนี้ในส่วนของทีมพม.จังหวัดอุบลราชธานี ได้ให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องบริการและสิทธิสวัสดิการต่างๆของกระทรวงพม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งกระทรวงพม.พร้อมให้การดูแลช่วยเหลือทุกครอบครัวของทหารที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเป็นระบบ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาและส่งเสริมให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน